โทษเลยเพื่อนไม่ดีเลยวันนี้
หัวไม่มีแรงว่ะ
อะไรไม่รู้ไม่มีแรงช่วงนี้
โอ้เป็นอะไรวะวันนี้ส่งก็ไม่ได้ยิงก็ไม่ได้ โอ้
โหครับโค้ช
นี่ดื่มเลย สปอนเซอร์ เครื่องดื่มเกลือแร่ มีโพแทสเซียมและโซเดียม ช่วยให้ร่างกายสดชื่น และทดแทนเหงื่อที่เสียไป ดื่มเลย
ขอบคุณครับโค้ช เหมาไอ้เพื่อน ตื่นเลยวะ ไปเรา จัดดีวะ สปอนเซอร์แม่งดีจริงเหรอเพื่อน
ใช่ว่ะเฮีย
ไอ้เหี้ยไป แชมป์อีกแล้วไอ้เหี้ยโคตรเบื่อเลย
แฟมพอก่อนได้ไหมวะเพื่อนกูไม่ไหวแล้วว่ะเหนื่อยว่ะ
โอ้แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเหรอวะ นี่ดื่มเลย สปอนเซอร์ เครื่องดื่มเกลือแร่ มีโพแทสเซียมและโซเดียม ช่วยให้ร่างกายสดชื่น และทดแทนเหงื่อที่เสียไป ดื่มเลย
ว้าวสปอนเซอร์ มากูพร้อมแล้ว
เสียเหงื่อไม่มีแรงดื่มสปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่มีโพแทสเซียมโซเดียมช่วยร่างกายสดชื่นดื่มเลย
เจโรริตา
นี่ดื่มเลย สปอนเซอร์
ไอ้เหี้ย ลุกแล้ว
เครื่องดื่มเกลือแร่ มีโพแทสเซียมและ ดื่มเกลือแร่ มีส่วนช่วย กูข้ามสรรพคุณว่ะ